รอบพอร์ตเขาทำยังไงถึงติดทำยังไง
ครับ
ยื่นยังไงพี่เขาถึงติด พอร์ตสิบหน้าต้องมีอะไร สวัสดีค่ะ แม่ปุ้ยจากบ้าน iOne Tutor นะคะ
ติวเตอ ร์ครับผม
ขอแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ชื่ออ่าพี่ชื่อแม่ปุ้ย
ครับ
แม่ปุ้ย
แม่ปุ้ย
iOne Tutor นะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลักดันและดูแลช่วยเหลือวางแผนน้องๆให้ติดมหาลัยดีๆนะคะ
วัน Tutor นะครับผม อะไร
ในระบบ TCAS นะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ปุ้ยมีของเด็ดของดีมาอวดน้องๆ มารีวิวมารีวิวให้น้องๆฟัง ในของคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
แกน นะครับผม
แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเจอรีวิวพอร์ตสิบหน้าของคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเรามาทำความรู้จักกับระบบ TCAS ค่ะ
ครับ ทีแค ส
อ่ะก่อนอื่นบอกเลยค่ะว่าน้องๆบางคนอาจจะรู้จักดีแล้วกับคำว่า TCAS แต่น้องๆหลายคนจะยังพูดว่าระบบ
ทีแคส ครับผม
TCAS มีกี่รอบมีอะไรบ้าง
ครับ
เริ่มค่ะ ระบบ TCAS มีทั้งหมดกี่รอบคะสี่รอบนะคะ
สี่ สี่รอบครับผม
ระบบ TCAS มีสี่รอบ เริ่มต้นเลยค่ะ คือรอบหนึ่งค่ะ รอบหนึ่งนี้คือเป็นรอบพอร์ตนะคะ รอบพอร์ตของเราเป็นรอบที่รับเยอะมากโอกาสติดเยอะมา
ครับ มากนะครับผม
กนะคะ ซึ่งรอบนี้จะไม่ได้ใช้คะแนนสอบนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคณะที่ใช้คะแนนสอบบ้าง แต่ส่วนมากก็จะใช้ในเรื่องของเกรดเฉลี่ยและผลงานต่างๆ กิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งรอบนี้น้องๆสามารถยื่นได้มากกว่าหนึ่งมหาลัยหนึ่งคณะนะคะอ่าพอเสร็จรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บเราจะเป็นอีกรอบก็คือรอบสอ
ครับผม อือหือ ครับผ
งนะคะ
ม
สำหรับรอบสองเขาเรียกว่ารอบโควตาพื้นที่ ซึ่งรอบนี้จะเป็นการสอบนะคะ เป็นสอบวัดความรู้ในการเอาคะแนนสอบมายื่นในรอบสองนะคะปุ๊บพอเสร็จรอบสองก็จะเป็นรอบสามนะคะซึ่งรอบสามเขาจะเรียกว่ารอบ
ครับผม สามนะครับ
admission นะคะ รอบ admission นะคะ และก็รอบที่สี่นะคะ นั่นก็คือรอบรับตรงอิสระค่ะ
ตรง ครับ
รอบพอร์ตเขาทำยังไงถึงติด คุณสมบัติอะไร พอร์ตสิบหน้าต้องมีอะไร วันนี้เลยเรามาเจอกับรีวิวของพี่แอฟค่ะ
แอปนะครับ เออ ครับผมก็อยากให้พี่ปุ้ยเล่าโปรไฟล์น้องแอปก่อนครับว่าน้องเขาแบบมาจากไหนเป็นอะไรมายังไง
อ่าโอเคค่ะสำหรับน้องแอปนะคะนางสาวชยานีศรีสมพรนะคะพี่เขาเป็นเด็กนักเรียนกุฉินารายณ์นะคะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะคะอ่าพี่คนนี้เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีพูดเพราะและมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเข้าในคณะเทคนิคการแพทย์ซึ่งพี่เขาเลือกไว้อยู่ที่สองมหาลัยด้วยกันอันดับหนึ่งก็คือเลือกที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอันดับที่สองเขาเลือกที่คณะพยาบาลที่พระบรมนะคะพอเขามาอยู่กับแม่ปุ้ย
ครับผม
iOne Tutor เราก็เลยผลักดันช่วยน้องวางแผนให้น้องติดรอบพอร์ตคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ
เทคนิคการแพทย์นะครับผม
นึกว่าเทคนิคการทิ้ง
อ่าแม่ปุ้ยนี่อ่าช่วยให้น้องติดคณะเทคนิคการแพทย์อย่างนี้ได้ยังไง
พี่แอปนะคะพี่แอปคนนี้ด้วยความที่ตั้งใจตอนแรกที่รู้จักกับแม่ปุ้ยนะคะพี่เขามีความตั้งใจที่จะเข้าคณะเทคนิคการแพทย์เราก็ได้เห็นแล้วว่าอ่ะพอมหาลัยต่างๆเปิดเริ่มรับเริ่มรอบพอร์ตใช่ไหมคะซึ่งรอบพอร์ตคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาลัยขอนแก่นคณะนี้เขาจะมีระบบการสมัครเข้ามาร่วมค่ายก่อนเขาเรียกว่าค่ายเทคนิคการแพทย์ค่ายจะจัดขึ้นประมาณเดือนปลายเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมนะคะจัดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนื่องด้วยที่น้องแอปมาอยู่กับแม่ปุ้ย
ครับ
iOne Tutor พอเขามีประกาศจากมหาลัยขอนแก่นขึ้นมาเราก็จะทำการสมัครให้ซึ่งการสมัครของน้องก็จะมีเกรดนะคะเกรดใช้เกรดห้าเทอมนะลูกเกรดห้าเทอมนะคะว่าอ่าก็สมัครเข้ามาค่าสมัครจ่ายค่าสมัครต่างๆให้น้องเข้าไปซึ่งโครงการนี้เขาจะคัดเด็กจากเกรดเฉลี่ยก่อน
ครับ
คุณสมบัติเบื้องต้นก็คือมีเกรดเฉลี่ยยังไงมีเกียรติบัตรยังไงเสร็จปุ๊บพอน้องเข้าเงื่อนไขน้องก็มาเข้าค่ายอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะอ่าในวันนี้แม่ปุ้ยก็เลยอยากจะมารีวิวพอร์ตของพี่แอปกันทำยังไงยื่นยังไงพี่เขาถึงติดนะคะมาดูกันเลยค่ะหน้าแรกค่ะ
ครับ ปริ้งนะครับผมอ่า
อ่าหน้าแรกนะคะก็จะเป็นปกนะคะก็คือปกเล่มพอร์ตนะคะอ่านี่ก็คือจะเป็นพี่แอปนะคะก็เอาง่ายๆเลยค่ะสัญลักษณ์เหมือนเราอยากเข้าคณะไหนเราต้องศึกษาหาความรู้ลูกว่าคณะสายวิทย์สุขภาพแพทย์เภสัชทันตพยาบาลเทคนิคการแพทย์สัญลักษณ์เขาคืออะไรใครตอบได้
ครับ นะฮะ
สัญลักษณ์ของเขาคืออ่ามันจะเป็นสัญลักษณ์โรงพยาบาลรูปที่เป็นเครื่องหมายบวกเห็นปะ
ครับผม
อ่าเนี่ยเหมือนที่ในรูปพี่เขาที่เป็นกระเป๋าพยาบาลเนาะอ่าหนูสังเกตไหมคะลูกหน้าปกสิ่งที่ต้องมีเลยนั่นก็คือชื่อนามสกุลเป็นไปได้หนูใส่ทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็จะยิ่งดีนะคะอ่าเนี่ยค่ะก็จะเป็นหน้าปกของพี่แอปนะคะแล้วหน้าถัดไปค่หน้าถัดไปจะเป็นคำนำนะคะคำนำจะเป็นยังไงคำนำก็จะเป็นการเขียนแรงบันดาลใจทำไมถึงอยากเข้าเทคนิคการแพทย์คณะเทคนิคการแพทย์มันดีอย่างไรนี่คือคำนำเกริ่นไปก่อนว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้นะคะ
ปร ครับผม
อ่าหน้าต่อไปของเราคือสารบัญนะคะสารบัญก็ง่ายๆอีกลูกก็จะเป็นเหมือนทั่วไปก็คือจะมีประวัติส่วนตัวยืนยันตัวตนว่าตัวเองเป็นคนจริงแล้วลูกเนาะคนจริงแล้วลูกมันมีคนจริงกับคนปลอมใช่หรือไม่อ่ะไม่ใช่ละคนละเรื่องนะคะก็หนึ่งเลยค่ะจะต้องมีประวัติส่วนตัวสองต้องมีประวัติการศึกษาประวัติการศึกษาเอาแบบง่ายๆลูกเอาแค่ชั้นป
ครับ
หนึ่งถึงม หกพอนะลูกไม่ต้องไปไล่นะลูกอนุบาลเตรียม
ครับ
อนุบาลเนสเซอรี่ไม่ต้องนะลูกไม่ต้องนะคะและอันที่สามคือผลงานรางวัลเกียรติบัตรต่างๆนะคะรางวัลผลงานเกียรติบัตรก็เช่นหนูเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเออหนูไปแข่งทักษะโอลิมปิกแห่งประเทศไทยอะไรประมาณนี้แต่กลับมาดูของพี่แอปนะคะก่อนที่เราจะทำพอร์ตขึ้นมาเราต้องดูเงื่อนไขได้ว่าเขาใช้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ของพี่แอฟคนนี้นะลูกพี่เขาเกรดเฉลี่ยที่ยื่นเกรดห้าเทอมนะคะใช้เกรดอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า แค่นี้เองอ่ะทุกคนฟังแล้วตกใจแม่ปุ้ยขา สามจุดเก้าเก้า น่ะคือพี่เขากินอะไรใช่ไหมลูกพี่เขาก็กินข้าวเหมือนเรานี่แหละลูกเนาะอ่ะนี่ก็คือเกรดที่พี่เขายื่นนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นผลงานต่างๆของพี่เขาและเทคนิคง่ายๆเลยค่ะคนที่จะเข้าสายวิทย์สุขภาพสิ่งที่หนูต้องมีนั่นก็คือเรื่องของการบริจาคเลือดนะคะการบริจาคเลือดหรือการเกียรติบัตรเกี่ยวกับพวกจิตอาสาต่างๆเช่นไปทำกิจกรรมในโรงพยาบาลหนูจะสังเกตไหมลูกว่าเวลาที่หนูไปโรงพยาบาลหนูจะเห็นพี่ที่เขาใส่ชุดนักเรียน
ครับ
ไปทำตรงห้องบัตรบ้างห้องประชาสัมพันธ์บ้างห้องธุรการบ้างแบบนี้ค่ะก็คือไปทำจิตอาสาในโรงพยาบาลเพื่อที่จะเอาเกียรติบัตรเอารูปกิจกรรมตัวนี้มาใส่ในเล่มพอร์ตนะลูกนะและการบริจาคเลือดนะคะอ่ะและพิเศษไปกว่านั้นน้องคนไหนที่ยื่นคณะเทคนิคการแพทย์ตรงนี้จะต้องตรวจตรวจตาบอดสีนะคะลูกหนูต้องตรวจตาบอดสีด้วยนะอ่านี่คือผลงานของพี่แอฟนะคะอ่าเกียรติบัตรของพี่เขาก็ไม่ได้เวอร์วังระดับโอลิมปิกใดๆนะคะอ่าโอเค
ครับผม
อ่าเสร็จปุ๊บเป็นกิจกรรมและสิ่งที่น้องต้องมีที่พี่ปุ้ยอยากที่แม่ปุ้ยอยากให้น้องมีนั่นก็คือกิจกรรมปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งแม่ปุ้ยมีความเชื่อว่าน้องๆในหลายโรงเรียนที่โรงเรียนจะมีการพาน้องไปดูกิจกรรมวิทยาศาสตร์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเช่นของพี่แอฟคนนี้ดูรูปนี้นะลูกแผ่นนี้กิจกรรมของเขาคือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่น้องควรมีนั่นก็คือกิจกรรมค่ายอบรมพยาบาลค่ายอบรมพวกปฐมพยาบาลนะลูกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นน้องควรรู้หรือบางโรงเรียนก็จะมีโครงการโครงงานต่างๆถ้าน้องไม่ได้เกียรติบัตรมาน้องต้องมีรูปกิจกรรมมานะลูกแล้วก็บรรยายให้ได้ว่ากิจกรรมนี้หนูทำวันที่เท่านี้เท่านี้อ๋อแล้วหนูได้อะไรจากกิจกรรมนี้ประมาณนี้แล้วหนูตื่นเต้นมากค่ะเป็นแรงบันดาลใจหนูอะไรประมาณนี้หนูต้องเล่าได้นะคะและ
ครับผม ครับ
หน้าสุดท้ายนั่นก็คือหน้าปก
ปกหลัง
หลังนะคะของพี่แอฟเขาก็จะใช้รูปของเขานะคะแล้วก็เป็นคติประจำใจอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเหมือนของพี่แอฟก็จะว่าอย่าท้อเมื่อยังไม่เริ่มนะคะซึ่งปกหลังนี้ทุกคนต้องมีนะลูกมีข้างหน้าแล้วก็ต้องมี
ครับ ข้างหลังนะครับผมโอ้
ข้างหลังเนาะ ค่ะก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเล่มพอร์ตของคณะเทคนิคการแพทย์นะคะแม่ปุ้ยหวังว่าจากคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆทุกคนไม่มากก็น้อยและมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าสำหรับคลิปนี้ให้น้องๆคนที่อยากเข้าเทคนิคการแพทย์หรือสายวิทย์สุขภาพจะได้รู้ตัวเองว่าควรเริ่มต้นยังไงควรทำพอร์ตยังไงคะ
เทคนิคการแพทย์นะครับผม ครับผม ครับ
ก่อนจากกันขอให้น้องๆทุกคนกดไลค์กดแชร์และใต้คอมเมนต์ว่า อี พี หน้าอยากเจอคณะไหน
ครับ
อยากเจอมหาลัยไหนบอกได้เลยว่า iOne Tutor เขายืนหนึ่งติดรอบพอร์ตมากที่สุดเราจะมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าของบ้าน
ครับ
iOne ทุกคณะมาแชร์ประสบการณ์หรือเอาพอร์ตของพี่เขามารีวิวให้น้องๆดูนะคะอย่าลืมนะคะก่อนออกจากวิดีโอนี้ให้น้องเม้นใต้คอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์ อยากให้
อยากเจอคณะเช่นวิศวกรรมศา
มี ครับผม
สตร์คณะเภสัชคณะศึกษาศาสตร์นะคะใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะโอเคค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับ